โอเคครับผมอยู่กัน EP ที่ 2 แล้วนะครับผมนะก็ อยู่กับรถกู้ภัยนะครับผม หน้าเหลี่ยมนะครับผม เดี๋ยววางลงก่อนโอ้โหมันไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่น่าลอยมันไม่ได้เลย เดี๋ยวผมเอาใหม่นะคือตอนนี้รถมันเสียนะท่านผู้ชม คือรถ ไอตัวนี้มันเสียรถไถเนี่ยมันเสียนะครับผมแล้วเราจะเอาขึ้นยังไงประเด็นน่ะ เอามานี่ดิเอามันโล่งๆดิ วันนี้อยู่กับรถกู้ภัยหน้าเหลี่ยมแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับนะ โอเค ค่อยๆถอยเข้าไปครับ ถอยมาครับผมถอยมา ถอยมาครับถอยมาเอ้ยมันต้องกดตัว V ก่อนไม่ใช่เหรอ เฮ้ยใช่เหรอวะ ใช่ คือมันอาจจะเอียงๆเบี้ยวๆนิดนึงนะครับนะท่านผู้ชม โอเคตรงแล้ว วันนี้เราจะเอารถไปส่งอู่นะวันนี้คือเราบริการนอกพื้นที่นะครับผม ผมล็อกเรียบร้อยแล้ว เราบริการนอกพื้นที่นะครับบริการทุกระดับประทับใจแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะไม่รู้ว่าจะประทับใจสักแค่ไหนแต่ที่รู้ๆรถลูกค้านั้นแน่นอนว่าถึงจุดจบ รถลูกค้านี่พังก็หนักกว่าเดิมอีกแล้วท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวกู้ภัยเลยแล้วกันนะผมนี่ครับแหมหน้ามันเหลี่ยมดีจริงๆเว้ย โอ้โห ตรงเป๊ะเลยวะ สุดยอดเลยแจ๋งๆแหม ไปครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปส่งอู่กันเลยแล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าวันนี้มีรถกี่คันที่จะ ต้องไปนะครับทุกผู้ชมครับ ใช้ความเร็วได้ไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวยกขึ้นอีกเนี่ย ยกขึ้นเฉยๆไม่ต้องยกขึ้นสูงอะไรก็ได้ แค่แบบว่ายกขึ้นเฉยๆ เอาละแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โห รถกู้ภัยหน้าเหลี่ยมของเราหน้าเหลี่ยมๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับแหม สุดยอดดีจริงๆครับผมนะ โอเคครับผมนี่ เดี๋ยวเราเปิดวีบอกก่อนเดเพราะว่าเราเป็นรถกู้ภัยครับ รถกู้ภัยครับท่านผู้ชมครับนะ กู้ภัยเลยครับผมกู้ภัยอะไรกู้ภัยอะไรเย้ยเย้ย กู้ภัยหน้าเหลี่ยมนะครับผมนะ วันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คันนะครับท่านผู้ชมครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมต้องไปทางไหนครับเนี่ย เอาเฮ้ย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 อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย คือ มันอาจจะมีแบบว่ามีบั๊กนิดนึงนะเพราะว่า แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ เกมกู้ภัยอะเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันไม่ใช่เกมรถกู้ภัยนะครับ นะ มันก็เลยจะต้องแบบมีบั๊กนิดหน่อยนะครับผม นะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่ผมครับ เอาไปดิเฮ้ย เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ธรรมดา โอเค มาครับผม มาแล้วครับลูกค้ามาแล้วครับโอ้ว้าวรถไฟไปพอดีเลย โอคิวต่อไปเป็นคันนี้ใช่เปล่าโอเคได้ ลูกค้าครับ ผมได้เสมอครับลูกค้า เนี่ยเราโหเราแบบว่าส่งทุกระดับประทับใจแล้วกันนะครับที่ยงครับนะ ทุกระดับประทับใจ เราจะไปทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูทางก่อนดิ ไปทางนี้ไม่ได้มันต้องออกซ้ายดิ โอ้เวลาออกตัวเรียกได้ว่าพุ่งดีนะ พุ่งโคตรดีเลยนะท่านผู้ชมนะ และวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีอีกหนึ่ง ชิ้นงานนะครับที่เป็นตัวกู้ภัยนะแต่จะเป็นเครนนะครับท่านผู้ชมครับตัวนั้นจะเป็นเครนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาส่งแล้วครับ เออ เออ ผมบอกแล้วว่าวันนี้คือ วันซวยนะครับ คือวันซวยของรถเจ้า <laughs> โอเคครับผมเราก็จะดึงออกแล้วกันนะครับผมนะ ไปดึงออกไป ดึงเข้าไป เอามาได้แค่นี้เหรอใช่เหรอได้แค่นี้เหรอ ใช่เหรอได้แค่นี้เองเหรอ นี่ไง โอ้โหมีเสียงตึกตักตึกตัก โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมวันที่2แล้วแต่เวลายังเหลือนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งชิ้นเนาะที่เราจะต้อง ทำการต่อนะครับ คือวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับผม เดี๋ยวผมหาก่อนนะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะผมลืมว่ะเดี๋ยวหาก่อนดิ ผมลืมว่ะมันอยู่ตรงไหนอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อยู่ตรงนี้ นี่มันเป็นเครนเลยนะครับอันนี้คือเป็นเครนเลยนะ มันเป็นเครนเลยมันเป็นเครนลอยมันเป็นเครนเลยนะครับผม เอาสีดำละกันนี่ครับส้มตัดดำเนาะยมเครนเอาสีเป็นแบบว่า เครนเอาสีแบบสีส้มๆแล้วกันเนาะมันจะได้ดูสีเดียวกันเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะเอาสีเหลืองแล้วกัน โอเคครับผม ทีนี้ผมก็จะถอดตัวนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม ถอดแม่งกลางทางนี่แหละ นักกระเดิงครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปกู้ภัยกันดีกว่านะครับผม ไม่ได้ โอ้พระเจ้าโอ้ไม่ โอ้ไม่ทำไมถึงไม่ได้แล้วเนาะมันเป็นอะไรอีกเนาะ จะทำยังไงดีนะมันไม่ได้ โอ้มีแต่รถแบบว่า มีแต่ไม่ใช่รถไทยทั้งนั้นนะครับผม ใช่เหรอมันไม่ได้จริงเหรอ อ๋อเมื่อกี้ผมปิดไว้เอามันกดตัว Q ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ผมได้กดตัว Q ปะ เดี๋ยวดูกันนะ เมื่อกี้มันไม่ได้จริงเหรอ เมื่อกี้ผมปิดไอตัวนี้แสดงผลไว้ดิ เอานี่ไงมันก็ได้นี่หว่ามันมึนอะไรของมันเนี่ยแล้วทำไมผมไม่กดตัว Q วะ งงเหมือนกันนะครับผม งงเป็นไก่ตาแตกเลยเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้เป็นเครนนะครับท่านผู้ชมก็ อุ้ยโทษโอ้อะไรของพี่เนี่ย มันมีตู้เชื่อมเลยเหรอใช่เหรอใช้ตู้เชื่อมเหรอใช่เหรอใช่หรือเปล่าเนี่ย ไปครับท่านผู้ชมครับก็เป็นรถกู้ภัยนะครับออกกู้ภัยแต่ละวันนี่ค่อนข้างที่จะหลายคันเลยนะผมไม่รู้จะกัดพังอะไรกันนักหนานะครับผม พังเยอะพังแย่ซะเหลือเกินนะครับผม ใครอยากให้ผมออกกู้ภัยที่ไหนก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม ไปกันได้ยังครับ ไปครับผม โอเคครับผมวันนี้เราจะมากู้ภัยกันนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผม เอาละโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผม จะปิดวิดีโอไว้แค่10 นาทีเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวใครอยากดูคันนี้เอ้าเฮ้ยมันโอ้โห มันไม่ใช่รถจริงๆมันโมเดล โอ้อะไรวะมันเป็นโมเดลมันไม่ใช่รถจริงๆโอ้โห ผมก็นึกว่ารถจริงๆอะไรครับเนี่ย โอ้ทางนั้นก็เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้อะไรวะเดี๋ยวผมไปหารถที่แบบว่าเป็นรถจริงๆก่อนแล้วกันนะครับผม ไปครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ กู้ภัยหน้าตรงนะครับผมนี่